อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ HALAL MARKET นะครับพบกับผมนะอาบิดีนบัลลังก์น้อยน้อยน้อยนะครับหนุ่มหน้ามนคนหนองจอกนะครับแน่นอนครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์อีกหนึ่งเทปพิเศษนะครับที่ ผมจะมาบอกเล่านะเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยได้ยินคำว่า Smile X Code ด่วนถูกง่ายนะครับบางคนยังไม่รู้ที่มาที่ไปเอ๊ะอาบิดีนไอ้ Smile X Code เนี่ยมันคืออะไรนะครับทำไม มันเป็นระบบที่เขาเรียกว่าขวัญใจคนทั้งหมู่บ้านขวัญใจมหาชนขนาดนี้นะต้องบอกว่าถ้าใครได้ลองใช้ต้องติดใจนะครับ มีที่มาก็ต้องมีที่ไปนะครับมันต้องมีจุดกำเนิดนะฮะแน่นอนครับวันนี้นะข้างๆนั่ง หน้า หล่อเรียกว่าหล่อแล้วกันนะฮะ
เห็นด้วยเหรอ
ต้องบอกว่า
ไม่เห็นหน้าด้วยเหรอ
เด็ด เนี่ยแหละเขาว่าหล่อหล่อในแมสนะครับข้างๆผมนะก็คือ
ปิดหน้า แล้วยังเห็นเหรอ
คุณธวัชชัยสรรพคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โหมากัน เอาแบบนี้เลยเหรอ
เอาดีแล้วครับ
ไม่ได้ตั้งตัวนะ
ไม่ตั้งตัวฮะคือไลฟ์เราไม่ตั้งตัวนั่งทำงานอยู่ดีๆครับผมตั้งกล้องแล้วบอกเดี๋ยวสัมภาษณ์กัน
อืม อืม
เอาละครับก็ว่าเราคือรายการ HALAL MARKET เป็นรายการที่ สบายๆนะครับคือท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วนะถ้าคนดู RPD เนี่ยนะครับอยู่ในร้านอาหารก็ไลฟ์ได้นะครับอ่ะวันนี้ท่านผู้ชมเนี่ยฮะเขาอยากรู้นิดนึงสั้นๆก็ไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่แหละผมเริ่มเชื่อว่า จะเอาสิ่ง4-5 ปีมาพูดในเวลา10 นาทีคงไม่ได้นะเอาแบบย่อๆแล้วกันอยากถามพี่ฮะ
ความจริงไม่4-5 ปีนะ20 กว่า
20นะครับ
25
เอาไม่ถามประวัติส่วนตัว
ประมาณ25 ปี เริ่มตั้งแต่ปีแรกเลยไหม
เอาไม่เอาฮะผมดูแล้วว่า2 ชั่วโมงยังไม่หมดเลยฮะถ้าประวัติพี่ธวัชชัยนะครับเอาไปว่าอยากรู้ประวัติย่อๆที่มาความเป็นไปนะครับของ
อืม
Smile X Code อะไรคือจุดกำเนิดของ Smile X Code ครับ
ก็ร้านเป็นเอกชนทั่วไปแหละ
ครับ
ก็คือทำให้มัน ถูกลง
อืม
การส่งทำให้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ดูรวดเร็วขึ้น
ครับ
ทันสมัยขึ้น
อืม
ไม่เหมือนกับไปใน แบบเก่าๆโบราณซึ่งต้องมา เข้าปุ๊บต้องไปเสียเวลาเขียนจ่าหน้าซอง
อืม
ผู้รับผู้ส่ง
ครับ
แล้วก็ต่อคิวกันยาวเหยียดจนออกมาถึงสองป้ายรถเมล์อย่างนี้มันไม่ใช่ก็เราก็
อืมอืม
เปลี่ยนวิธี
อ๋อครับ
เอามาทำในแพลตฟอร์มซะ
อืม
ให้มันเสียเวลานิดหน่อยในการพิมพ์เพราะว่าผู้ส่งข้อมูลก็คือ เราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนส่งก็คือเรา
ครับ ฮะ
มันก็ไม่จำเป็นต้องไปกรอกอะไรอีกเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อมันอยู่ในแพลตฟอร์มก็บันทึกไว้แล้วว่าใครคือผู้ส่ง
อืม อืม
ผู้รับคือใคร
ครับ ครับ
เราก็ใช้ความสะดวกสบายของเทคโนโลยีเข้าไปช่วยในการ save ข้อมูลต่างๆในการที่เป็นผู้รับ
ครับ
ทั้งชื่อที่อยู่ทั้งเบอร์โทรอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็ทำให้มันปริ้นออกมาง่ายขึ้นด้วย ด้วยอุปกรณ์สมัยนี้มันมีเยอะแยะมากมายพวกปรินเตอร์เล็กๆน้อยๆ
ครับ
เก็บซะแล้ว
มายังไม่เก็บยังไม่เก็บ
<laughs> เก็บซะแล้ว
วันนี้เป็นอย่างนี้ครับที่ต้องมาสัมภาษณ์คุณธวัชชัยผมเรียกพี่ตึงนะฮะมาสัมภาษณ์พี่ตึงเพราะว่าวันนี้จะมีมาทดสอบนะครับเครื่อง Paper Lang นะครับเป็นเครื่อง
สรุปว่าจะรีวิวเลยใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะโชว์เฉยๆนะเดี๋ยวผมไปรีวิวที่บ้าน
เฉยๆก็คือทำระบบให้มันออกมาสอดรับกับเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ
ปี 2020-21 เนี่ยแหละ
แต่ก่อนเนี่ยฮะต้องบอกว่าถ้าบอกว่าทั้งหมดระบบ Smile Expose เนี่ยใช้กับ คอมตั้งโต๊ะได้ใช้กับโน้ตบุ๊กได้มันก็ดูธรรมดาแต่วันนี้ ระบบเรามันพัฒนาไปไกลครับพี่ถึงนะฮะเราใช้นี่เลย นี่ฮะเครื่องเล็กๆขนาดนี้
ที่เขามีขายอยู่ในท้องตลาดนั่นแหละสั่งได้ซื้อได้ทุกคนซื้อได้เครื่องละ1,000
ฮะ
2,000ประมาณนี้
ครับ นี่สามารถปริ้นจ่าหน้าได้จริงๆนะฮะ
แต่ปีหน้า
ของแท้
ลองน่าจะลองให้ดู
ลองเลยไหม
เดี๋ยวจะมาเอาจากเครื่องผมก็ได้
ลองนะเรื่องพี่
เครื่องผมดีกว่า
นะครับ ดูนะฮะท่านผู้ชมนะครับ
แต่ท่านก็คุยไปก่อนเดี๋ยวผมเซตเครื่องก่อน
ไม่ใช่ปัญหาครับคือเป็นอย่างนี้วันนี้นะครับต้องบอกว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ คือโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Smile Expose on Mobile นะครับคือปกติแล้วนะครับใครเปิด Smile Expose เนี่ยก็ไม่เก็บค่าแฟรนไชส์อยู่แล้วนะครับเราไม่มีค่าแฟรนไชส์ ไม่มีค่า GP ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่เอาระบบเราไปใช้นะครับ ท่านจะไปใช้กับของของท่านนะครับในสิ่งของที่ท่านขายของออนไลน์อยู่ก็ลดต้นทุนอย่างที่พี่ตึงบอกนะครับมันจะลดต้นทุน ประหยัดเวลานะครับในการไปส่งไปรษณีย์เนี่ยไม่ต้องไปต่อคิวไม่ต้องไปจ่ายเงินวางของในจุด drop off ของ Smile Expose แล้วกลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่จ่ายตังค์อีกระบบการจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ฮะ
มันเป็น gateway money ซึ่งเป็นระบบที่เราเซตขึ้นมาเป็น e-wallet เพื่ออำนวยความสะดวกสบายเป็นช่องทางชำระเงิน
ก็ จะพูดต่อไง
หมายไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวผมก็เอาด้วยเลย
ก็คือจ่ายตังค์ใน
รู้ฟรีอีก
e-wallet ในระบบนะครับมันจะขึ้นโชว์ ขั้นต่ำนะต้องมี100 บาทนะฮะถึงใช้ระบบได้นะครับแล้วก็มันจะขึ้นโชว์ 1,000 แหละแต่ก็เติมไป100 บาทนะครับนะฮะ อันไหนพร้อมเนี่ยฮะ อันไหนพร้อมแล้ว
เดี๋ยวจับคู่ก่อนจับคู่ก่อน
จะจับคู่ก่อนนะครับแล้วก็
มันเป็นบลูทูธเครื่องเชื่อมบลูทูธ
แน่นอนครับคือท่าน มีทุนนะครับไม่มีทุนเลยนะฮะก็เขาเรียกว่าก็ใช้กับของตัวเองแต่ถ้ามีทุนมาหน่อยนะครับท่านมีโน้ตบุ๊กมีเครื่องปริ้นอยู่ที่บ้านท่านก็เปิดเป็นหน้าร้านของท่านนะครับเปิดเป็นหน้าร้านของท่านแต่ถ้าท่านไปเขาเรียกว่า มีทุนประมาณ 100,000 บาทอยากเปิดร้านแบบรับส่งพัสดุที่เขาเปิดกันสากลทั่วไปอย่างเงี้ยก็น่าอยู่ประมาณไม่เกิน 100,000 บาทนะครับก็มี step ประมาณนี้
จะทดลองให้ดูเวลาทำ
นี่เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับว่าเครื่อง
ท่านลองก็ดู
Paper Lang เครื่องบอก Smile Expose on Mobile เป็นยังไงเนี่ยฮะเดี๋ยวดูฮะจะมีปริ้นจ่าหน้าแล้วก็ทำใบเสร็จได้เลยนะครับเอานะครับ ชมดูนะครับนี่ไม่ใช่มายากลนะฮะนี่คือเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่
ถ้าสั่งปริ้นปื๊ดนี่ก็จะเป็นที่อยู่
เห็นไหมฮะ นะครับ
ทำกับมือถือ
นี่ออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่เป็นจ่าหน้านะครับ
ผู้รับผู้ส่งแ
เนี่ยระบบมันจะบอกนะปึ๊บยาวขนาดไหนนะครับ
แต่ปุ๊บก็นำส่งที่ตัวแทนของเราหรือไปรษณีย์ไทยที่ทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ไม่ต้องต่อคิวต่อแถวไม่ต้องชำระเงินณจุดส่งของ
ถูกต้องแต่
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องจ่ายตังค์
ก็คือว่ามาชำระนะครับ
ฉีกอันนี้ถึงฉีกอันนี้ฟันมันอยู่ไหน
ฟันอยู่ตรงนี้ครับ
ฟันนะครับฉีกก็ดึงเขาหาตัวแล้วฉีกเขาหาฟัน
ฟันตรงนี้ ถึงก็หาตัว
ผมจะฉีกไม่เป็นนี่เหมือนจะฉีกไม่ค่อยเป็นนะฮะ
แหมผมเรียนรู้มาแล้วนี่
เรื่องนี้ครับใช้ประโยชน์ได้เยอะมากแล้ว
เป็นสติ๊กเกอร์
เดี๋ยวเพิ่งแกะเลยกระตัวให้เขาดู
นี่ฮะนี่เป็นจ่าหน้าอย่างนี้
ก็เหมือนกับถ้ามือถือก็ประมาณนี้เห็นไหม
คือคมมากนะครับเครื่องนี้ก็ เป็นแพ็กเกจนะฮะมีเครื่องปริ้นใบเสร็จมีสติ๊กเกอร์
นี่ รีวิวให้เขาด้วย
มีก็
สื่อสารที่
1,890นะเท่าที่ผมดูราคาเนี่ยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวจะมี จะให้สะดวกถ้าจะไปรับงานได้ด้วยนะก็มีเครื่องชั่งเล็กๆหน่อยนะพี่นะ
ก็
ก็สักไม่กี่บาทนะ
ตัวละ200-300 บาทก็มี
200-300เดี๋ยวจะออกไปซื้อแล้วทำรีวิวทีเดียว
ก็เท่าที่เคยเห็น ในสถานที่ขายพวก อะไรสัก
แมคโครอ่ะแมคโครมี
ใช่ พวก
นี่เป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยแล้วก็ พอเราเนี่ยเราก็จ่าหน้าอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ แปะที่จ่าหน้าอย่างเงี้ย
แต่ทางนี้ก็ได้แต่ทางนี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปุ๊บเอาแปะไม่ตรงอีกไม่เป็นไรฮะอย่างเงี้ยก็จ่าหน้าอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ก็ส่งเลย
แล้วก็คือไปรษณีย์นะฮะก็เขาก็สแกน QR code เนี่ยตรงเนี้ยบาร์โค้ดตรงเนี้ยนะฮะสแกนบาร์โค้ดนะไม่ QR code
มีประโยชน์นะมีประโยชน์นะว่าใช้บาร์โค้ดตัวนี้ส่วนได้ส่วนลดมากกว่า
ครับ
50% นะในการนำส่งไปรษณีย์
ใช่ คือแค่มีสมายเนี่ย
จากราคาปกติ
ลด จากเขาเรียกว่า discount นะครับจากสมายโค้ดกว่า 50% เมื่อไปใช้บริการที่ไปรษณีย์ไทย
นะมันต้องผ่านระบบสมายเท่านั้นนะ
ถูกต้อง
ถ้าเป็นระบบของไปรษณีย์ไทยเองไม่ได้ส่วนลดนะหรือเขาจะลดให้เฉพาะส่วนที่ไปรษณีย์ทำโปรโมชั่นเฉยๆ
ไม่ได้ส่วนลดนะครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของ market เรื่องของธุรกิจในการที่เป็นลูกค้า
ใช่
business
ใช่
เรื่อง e-commerce แค่นั้นเอง
อืม อืมอืม นะครับและนี่ก็คือ กำเนิดจุดกำเนิดก็คือพี่ถึงบอกว่า
ก็ทำให้มันง่ายขึ้นแบบนี้
ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับเห็นให้ทุกอย่างให้มันง่ายนะครับให้ก็เรียกว่า ท่านตัดความยุ่งยากสมัยก่อนไปทั้งหมดนะครับวันนี้นะฮะเราเพิ่มระบบแพลตฟอร์มที่ทันสมัยนะครับ
เป็น
นะฮะทำ
คนเฒ่าคนแก่ก็ให้ลูกหลานทำให้ได้เวลาจะส่งของให้กันว่าให้หลานพิมพ์ให้หน่อยจากมือถือ
ใช่ ใช่ ใช่
อาจจะส่งไอ้ตัวนี้ซื้อไว้ติดบ้านก็ดีนะมีครับมีราคาต่ำกว่านี้ก็มีนะ
ดี นะฮะ
แต่ว่าก็หาซื้อเอาแต่ว่าของระบบสมาสามารถสั่งพิมพ์ได้หมดตอนนี้
อืม ใช่ใช่
นะครับก็จะเล็กกว่านี้ก็มีแต่ว่าอันนี้ผมว่าขนาดมันกำลังพอเหมาะกับสายตา
อืม ใช่กำลังดีนะฮะแบบคือกำลังชัดเวลาไปส่งของอ่ะมันมีนะกี่ขนาดอะไรบ้างนะใบเนี้ยใบปิด
นะโค้ด เยอะๆอยู่ครับมี50 มิล70 80 มิล100แล้วก็
ที่เราของเรานี่กี่มิลฮะ
ตัวนี้เป็นขนาด
กระดาษ
80 มิล
80 มิล
80 มิล
อืม
77 ถึง 80 ประมาณนี้
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเป็น50 มิลก็จะเล็กกว่านี้หน่อยจะเป็นใบเสร็จเป็นขนาดนี้
อืมอืม
อันนี้ปริ้นได้สองระบบ
ครับ
ของเขานี่ผมว่ารีวิวให้เขาเลยดีกว่า
รีวิวรีวิว
ปริ้นได้สองระบบ
รีวิวเลยครับ
คือปริ้นได้เป็นกระดาษธรรมดาแล้วก็สติ๊กเกอร์ก็ได้
ครับ
ใช้ความร้อนไม่ใช้หมึก
ครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่านะ
คุ้มค่านะ
สมายก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะถ้าจะเจออะไรที่มีประโยชน์จะมารีวิวให้เขาด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ให้ลูกค้า
จะมารีวิวนะฮะเราไม่ได้คือ
ไม่เก็บตังค์เลยนะ
อะไรนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าอะไรที่เราดูแล้วนะมันสามารถลดต้นทุนได้เพราะว่าธุรกิจสมายนะหัวใจหลักมันคือธุรกิจของการให้นะครับเราไม่ใช่มาเพื่อกอบโกยเราไม่ใช่มา หวังผลกำไรแล้วเราก็พอได้สตางค์อ่ะเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรกันไม่ใช่เราจะต่อยอดนะครับวันนี้แค่สมัยโพสเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นอย่างที่พี่ตึงบอกว่าวันนี้พี่ตึงมองว่าเอ๊ะถ้าใช้ระบบสมายเนี่ยคนที่ใช้นะครับจะลดต้นทุนค่าขนส่งนะครับจะประหยัดเวลานะครับจะเขาเรียกว่าจะเอาเวลาต่างๆนานาที่ต้องมาวุ่นวายอยู่กับการต้องไปต่อคิวอะไรต่างๆนานาเนี่ยเอาไปทำมาหากินนะครับแล้วสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเครื่องเล็กๆอย่างนี้นะครับท่านนะครับก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้นะครับผมยืนยันนะครับว่า สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะฮะ นะครับแล้วก็มีคนทำแล้วหลายรายนะครับอันนี้แต่ถ้ามีประโยชน์อยู่พี่ตึงถ้าเขามีสินค้าของเขาขายอยู่เนี่ยยังดีมากที่มีเครื่องตัวนี้
ก็ดีเพราะว่าสามารถคือง่ายๆสมายเนี่ยระบบตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สามารถออกเลขบาร์โค้ด tracking ได้ทันทีณเวลาที่ต้องการขายเพราะคนที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่สำคัญที่สุดว่าสั่งซื้อปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าเราสามารถให้เลข tracking เขาได้เลยในการว่าเราสามารถ แจ้งเลขนำส่งได้มันความน่าเชื่อถือในการส่งก็จะสูง
ครับ อืม
นะครับสูงมากกว่าแล้วสำคัญที่สุดเวลาเราเครื่องนี้ไปด้วยเรามือถือเข้าไปเนี่ยเราขายที่ไหนก็ได้
ครับ
ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่ทำการไปรษณีย์เปิดปกตินะอย่าง
ฮะ
เช้าถึงเย็นอย่างเงี้ย
ครับ
เราขายในขณะที่เราขายเรามีของติดรถไปด้วยของเราอาจจะไม่ใช่ชิ้นใหญ่จะเป็นพวก
อืม
เจลน้ำหอมหรืออะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยอาจจะของไม่เกิน1
อ่าฮะ อ่าครับ
กิโล2 กิโลประมาณนี้เราก็สามารถ
ครับครับครับ
วิ่งไปส่งไปที่ไหนก็ได้ผ่านตรงไหนก็ส่งตรงนั้นมันจะทำให้การส่งเราส่งได้ตลอดเวลา
อืมอืมอืม ครับ
ขายของได้ตลอดเวลาไม่ใช่ว่า
ครับ
ลูกค้าสั่งวันนี้
อืม
พรุ่งนี้ส่งให้นะมันก็ผมว่ามันเชยแล้วล่ะ
ครับ โอ้ไม่ได้ละ
คืออย่างเงี้ยที่ผมสั่งซื้อ
ฮะ
ผมก็ถามเลยว่าส่งเลยได้ไหม
ครับ
คำตอบ ไม่ได้นะ
อืม
ต้องรอพรุ่งนี้
เอ้า
ผมบอกว่าได้เลข tracking เลยไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องรอพรุ่งนี้แต่ผมไม่เอ่ยชื่อขนส่งนะแต่ว่าขนส่งเขาก็
นะฮะ นี่ยังไม่ได้ใช้สมายอ่ะ ครับครับครับ ฮะ
ไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับขนส่งนะ
ครับ
มันเกี่ยวกับที่คนส่ง
ครับ
<laughs> คนส่งไม่สามารถไปส่งให้เลย
ใช่
ไม่สามารถออกเลข tracking ได้เลย
อืม
ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับขนส่งทุกคนส่งไม่มีบริษัทไหนที่ไม่สามารถออกเลขได้ออกเลขได้หมดแต่เพียงว่าคนส่ง
ครับ ขนส่งต่างหาก
คนส่งต่างหากเพราะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะอุ้ยสมายแล้วคนเจ้าอื่นไม่ดีเขาดีหมดแล้วทุกบริษัทอยู่ที่
ครับ ครับ
service
เซอร์วิส
ต้องเลือกเอานะแต่ของเราเนี่ยทำให้ทุกคนออก tracking ได้ณเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่
คือทุกคนสบายใจได้ออกเลข tracking ไม่ว่าจะเป็น tracking จากตัวสมายเองหรือ tracking จาก partner ซึ่งก็คือไปรษณีย์ไทยนะตอนนี้เป็นไปรษณีย์ไทยนะเจ้าเดียวนะครับเป็นเจ้าเดียวสำคัญที่สุดพอได้เลข
ครับ ครับครับครับ
tracking แล้วเนี่ย มันมีส่วนลดตามลำดับ ของผู้ที่ใช้ก็เริ่มต้นที่เรามองว่าน่าจะมีส่วนลดมากกว่า 50% นะคนนี้นะ
ครับ
ก็แล้วแต่การตกลงกับ ผู้เขาเรียกผู้ที่แจ้งให้อ่ะผู้ที่แนะนำอ่ะ
ครับครับ นะฮะ
ก็
แล้วก็
50% อ่ะเบื้องต้นจากราคา rate ปกติ
มันมีติดอยู่ในหัวใจคนส่งอยู่ว่าถ้าใช้ไปรษณีย์ไทยแล้วเนี่ยฮะเราเป็นหลังบ้านไปรษณีย์ไทยแล้วเนี่ย มันช้าไหม
ขนส่งก็ไม่มีเจ้าไหนช้าเขาตามเวลาหมดแต่ช้ามันก็อยู่ที่เวลาการส่งอยู่ที่
ครับ
คนส่งเองต้องมีระเบียบในการส่งด้วย
ครับ
คือต้องรู้จะส่งงานกับใครครับต้องรู้เวลาเขา
อืมบางทีมันโทษขนส่งอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะโอ้โหเนี่ย
ไม่ได้ ผมบอกได้เลยนะผมอยู่ในวงการนี้ไม่มีบริษัทไหน
ครับ
ที่จะรับงานแล้วส่งช้าไม่มีครับแต่ว่าปัญหามันไม่อยู่ที่บริษัทปัญหามันอยู่ที่คน
ส่ง อ๋อ บางทีเป็นร้านไปรษณีย์เอกชนต้องยอมรับนะฮะแล้วก็เอาไปส่งช้า
ใช่ หลักการจัดการคุณไปส่งที่ไหนเขาไปส่งให้คุณได้หรือไม่เพราะนั้นณปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ อืม
network ที่การเชื่อมโยงกันเข้าถึงเครือข่ายของสมายเนี่ย
ครับ
เป็นการเชื่อม API network ออนไลน์กับบริษัทเป็นคู่ค้า
อืม ครับ อืม
ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเพราะนั้นเรื่องการโอนถ่ายข้อมูลเรามีการโอนถ่ายข้อมูล
อืม
network กันตลอดเวลาเพราะนั้นเรื่องพวกนี้มันถึงสามารถติดตาม
ครับ
tracking ติดตามการส่งรอบเวลาของเขาเนี่ยเราจะรู้การทำงานของเขาหมด
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราไปส่งเนี่ย เราไปส่งกับตัวแทนซึ่ง ตัวแทนนั้นใช่สาขา
อืม
โดยตรงเขาหรือเปล่าหรือเป็นแค่
ครับ
part อย่างเช่น
อืม
home
อืม
เอาบ้านมาทำออฟฟิศเป็นแค่สถานที่รับฝาก
อืม
ซึ่งก็ต้องรอขนส่งเข้ามารับตามรอบ
ครับ
แล้วสถานที่ที่รับฝากมันก็อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ทำออนไลน์ระบบเขา
อืม
ซึ่งก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่บริษัทเข้ามาเพื่อมายิงสินค้าเข้าระบบสแกนสินค้าเข้าระบบ
ครับ ครับ
แล้วส่งข้อมูลกลับไปบริษัทแม่
ครับ
มันเลยกลายเป็นว่าทุกๆที่ที่ไปส่งเนี่ยมันจะช้าไป
อืม
ประมาณครึ่งวันหรือ1วันเต็มๆ
เอาละฮะ
ของทุกๆบริษัท
ก็แต่สมุดสมายเนี่ยถ้ามีสมายก็พอช่วยได้ตรงนี้
ก็ถึงได้บอกว่าของเราเนี่ยมันออนไลน์เลย
ออนไลน์เลย
และสำคัญที่สุดการที่เราใช้ไปรษณีย์ไทยที่เป็นสาขา
ครับ มันมีทั่วประเทศนะมันครอบคลุมหมดอ่ะ
ครับ มัน มีทุกตำบลมีทุกตำบลเราใช้ไปรษณีย์ไทยเป็นสาขาเป็นตัวแทนรับให้เรานะฮะ
ครับ ครับ
เป็นตัวแทนรับให้เราแล้วก็หน่วยงานพิเศษซึ่งเป็นหน่วยงานอีคอมเมิร์ซของเขา
อืม ครับ
ในการส่งของให้เรา
ฮะ
ซึ่งมี transit time ที่เป๊ะและแน่นอนคือ
ครับ
ไม่เกิน3วันของ EMS แต่ว่า
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราส่งคือเป็น per day คือ
ครับ
ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแต่การส่งต้องไม่เกิน4
ใช่
โมงเย็นนะของรอบหนึ่ง
ไม่เกิน 4 โมงเย็นถึงรอบ4 โมงเย็นครับ
ครับแต่ ดีที่สุดคือการส่งก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ถึงแน่นอน
อืม โอเคครับแล้วครับนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับจุดกำเนิดของ Smile Post ทำไม
จบแล้วเหรอ
รายการมาประมาณนี้
เหรอโอ้ก็ละมันเลย
ประมาณสั้นๆรู้แล้วฮะผมต้องรีบตัดไม่ได้ฮะเพราะว่าพี่ตึงก็มีอั้นมากแกคิดอะไรไว้เยอะนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาคุยกับเรื่องโลจิสติกกันบ้าง
ต่อ 2 ชั่วโมง ยังจะมาคุยอีกเหรอ
คุยที่มา
ยังไม่อีกเหรอ
รอบหน้าจะคุยกันเรื่องการขนส่งบ้างอันนี้คุยกันธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นพิธีกรร่วมนะ
เดี๋ยวครับคือถ้าผู้ชมสงสัยมาก็เลยถามให้นะครับวันนี้ผมอาบิดีนบัลลังน้อยน้อยน้อยนะครับกับคุณพระชัยสรรพคุณนะครับขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ